กลับมาช่วงนี้นะคะผู้ชมมาดูเรื่องของหมอชิดโพลกันก่อนเลยเหมือนเดิมนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะกับการสำรวจความคิดเห็นใครคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหนึ่งเดียวในใจคุณนะคะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้นะคะที่เพจของเรา Ch7HD News ค่ะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะคะและสามารถตรวจผลการโหวตแบบเรียลไทม์ได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ch7 ดอท คอม สแลช แบงคอกอิเล็กชั่น นะคะก็นี่ค่ะเราขึ้นผลโหวตให้คุณผู้ชมดูแบบสดๆที่หน้าจอเลยนะคะก็คะแนนอันดับหนึ่งยังเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราสำรวจมาสองครั้งก่อนหน้านี้นะคะก็ยังคงเป็นเบอร์แปดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถร่วมโหวตกันเข้ามาได้ค่ะจนถึงวันอาทิตย์นี้สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ ส่วนเจาะประเด็นข่าว เจ็ด เอช ดี เรื่องชาวบ้านวันนี้นะคะ ยังเกาะสนามผู้ว่ากทมกันนะคะ ที่จะเลือกตั้งกันเนี่ยเราก็ต้องไปดูกันว่าปัญหาในกทมมีอะไรบ้างเราดูกันมาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะจะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ Co-Working Space นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ผู้ว่าหรือว่าผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาวางนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ ไปติดตามกับคุณกายเลยค่ะ
ครับคุณแก้มคุณแจ็คคุณผู้ชมครับในโลกปัจจุบันการใช้ชีวิตของคนไทยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามการพัฒนาของเมืองและก็เทคโนโลยีนะครับวิถีชีวิตของคนในกรุงเทพมหานครก็ไม่ต่างกันครับสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คุณผู้ชมนี่คือ Co-Working Space ครับในช่วงหลังมานี้ได้ยินบ่อยมากครับสำหรับ Co-Working Space ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือพื้นที่ทำงานร่วมกันเป็นพื้นที่สาธารณะครับที่ใครก็สามารถมาใช้บริการได้นี่คือไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับก็มีมาใช้บริการซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องเสียเงินในการใช้บริการปัจจุบันก็มีมากมายให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยรายการด้วยกันนะครับคราวนี้มาดูข้อดีของ Co-Working Space กันหน่อยคุณผู้ชมครับข้อดี Working Space เนี่ยมีหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมสวยงามคือบรรยากาศเอื้อกับการทำงานคนรุ่นใหม่ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับมีโอกาสได้เจอคนที่มีแนวความคิดเดียวกันมาพูดคุยกันราคาประหยัดกว่าการไปเช่าออฟฟิศเหมือนเมื่อก่อนนะครับมีอุปกรณ์สำนักงานครบครันเลยนะครับมีสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่มีประสบการณ์ต่างกันนอกจากนั้น Co-Working Space ยังสามารถใช้เป็นสถานที่ในการนัดประชุมงานโดยเฉพาะกลุ่มสตาร์ทอัพนิยมใช้กันมากเลยเมื่อความต้องการใช้ Co-Working Space เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยมีคำถามไปยังกทมเหมือนกันว่าสามารถที่จะเปิดให้บริการเพิ่มมากขึ้นโดยสามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายและไม่เสียค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ครับ
กรุงเทพมหานครมีกลไกหลายอย่าง ถ้าบอกว่าถ้าคิดข้างเดียวแบบที่ยุคโบราณเราคิดบอกว่ากรุงเทพมหานครต้องมีที่ดินของตัวเอง เนาะแล้วไปสร้าง Co-Working Space เองขึ้นมาจบละไม่มีทางกรุงเทพมหานครไม่มีที่ดินแบบนั้นหรอกแต่สิ่งที่กรุงเทพมหานครทำได้ก็คือการกระจาย Co-Working Space ไปจับมือคนอื่นครับจับมือกับเจ้าของที่ดินจับมือกับเจ้าของศูนย์การค้าจับมือแล้ว เอากลไกทางภาษีกลไกทางค่าธรรมเนียมของกทมไปช่วยลดให้เขาในกิจการที่พึงประสงค์มีคนพร้อมที่จะช่วยอยู่เยอะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่นึกเอาเองนะโลกทำกันทั้งหมดครับ
ขณะที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเช่นคุณสกลธีภัททิยกุลผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขสามนะครับก็ผุดไอเดียใช้พื้นที่ใต้ทางด่วนทำเป็นพื้นที่ Co-Working Space นะครับให้เยาวชนและก็คนรุ่นใหม่สามารถมาใช้ประโยชน์ได้โดยยกตัวอย่างว่าจะปรับพื้นที่ใต้ทางด่วนพระรามหนึ่งโดยจะนำตู้คอนเทนเนอร์มาดัดแปลงนะครับเช่นเดียวกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขหนึ่งนะครับก็เสนอแนวคิดทำห้องสมุดเป็น Co-Working Space นะครับแล้วก็เพิ่มสิ่งที่คนอยากอ่านห้องสมุดในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแห่งนะครับแต่ถ้าเกิดดึงมาเฉพาะในส่วนที่กทมดูแลอยู่มีอยู่สามสิบหกแห่งนะครับไม่ต่างกับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขหกก็เคยมีแนวคิดที่จะดึงหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครหรือหอศิลป์มาบริหารแทนมูลนิธิหอศิลป์ครับแต่ก็ถูกคัดค้านจนต้องพับแผนไปโดยในขณะนั้นมีการให้เหตุผลว่าจะปรับพื้นที่เป็น Co-Working Space แต่มาในวันนี้ครับเรื่องของการหาเสียงพลตำรวจเอกอัศวินเองก็ไม่ได้ชูประเด็นนี้นะครับ คุณผู้ชมครับในปีที่แล้วกรุงเทพมหานครคว้าเมืองอันดับหนึ่งจากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเมืองทั่วโลกนะครับเป็นเมืองจุดหมายปลายทางครับของคนที่จะมาทำงานและก็พักผ่อนด้วยเป็นการจัดอันดับจากเว็บไซต์ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งปีนี้กรุงเทพมหานครจะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่และเรื่องของการพัฒนาพื้นที่การทำงานควบคู่กับการพักผ่อนไปด้วยจะเป็นไปทิศทางใดก็อยู่ที่ผู้ว่ากทมคนใหม่ครับคุณแจ็คคุณแก้มคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ คุณกายคะ